ประเทศไทยถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ชาวต่างชาติหลายล้านคนต่างอยากเดินทางมาเที่ยวพักผ่อน และด้วยทัศนียภาพสวยงามทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่นิยมในการถ่ายทำคอนเทนต์ของต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ ละคร โฆษณา รายการวาไรตี้ หรือแม้แต่มิวสิกวิดีโอ เอ็ม วี เพลงของศิลปินเกาหลี ที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ อันยองสวัสดีครับทุกคน หลังจากที่โอติ่งได้เคยทำคลิป สี่สิบ มิวสิกวิดีโอ K-pop ที่ถ่ายทำในประเทศไทย วันนี้โอติ่งเล่าเรื่อง ขอเสนอ เอ็ม วี เพลงเกาหลีเพลงใหม่อีก แปด เพลง ที่ได้มาใช้สถานที่ต่างๆของประเทศไทยเป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำ จะมีเพลงอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย เริ่มจาก GWANDO ของ TAEYONG โดยเป็น special video เพลง B-side จากมินิอัลบั้มชุดแรก ชาลาลา ที่ปล่อยออกมาวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม หลังจาก NCT โดแจจอง ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงแรก เปิดยูนิตในเพลง Perfume ที่เมืองไทยไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคิวของ TAEYONG NCT วิดีโอตัวนี้ทีมงานคนไทยได้ถ่ายทำทั้งหมด ซึ่งเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากเองเลยว่าเป็นวิดีโอที่สวยมาก โดยคาดว่า TAEYONG น่าจะเดินทางมาถ่ายทำในช่วงที่ NCT โดแจจองมีงาน fansign และวง NCT หนึ่งสองเจ็ด มาแสดงคอนเสิร์ตในงาน My Concert สองพันยี่สิบสาม in Bangkok เรียกได้ว่ามาไทยทีเดียวเก็บงานครบคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินสุดๆ เพลง GWANDO ถ่ายกลางเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ฉากหลังเป็นภาพทะเลเมืองพัทยา วิวทะเลสวยๆ น้ำทะเลสีฟ้าสว่าง และหาดทรายสีขาว ทำเอาบรรดา NCTzen ชาวไทยเป็นปลื้มหนักมาก นอกจากนี้ เอ็ม วี ยังมีบรรยากาศในการท่องเที่ยวในเมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางคืน การเพลิดเพลินของกินแบบสตรีทฟู้ด กินเนื้อจระเข้ย่าง ภาพการนั่งเตียงผ้าใบ เล่นว่าวริมทะเล และที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการโหนสองแถวกลางเมืองพัทยา โดย TAEYONG ยังได้โพสต์แคปชั่นภาษาไทยในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่าจะกลับมานั่งรถสองแถวอีกครั้ง
신경 안 쓰고 내 갈 길 갈 테니 너도 가. 이말하면 됐으니 그만 관둬.
เพลงที่สอง Bouncy ของ ATEEZ หลังจากการถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งที่แล้วกับเพลง Halazia รอบนี้ ATEEZ คัมแบ็กกลับมาถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ไทยเช่นเดิม โดยวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ATEEZ ได้ปล่อยอัลบั้ม The World Episode ทู Outlaw พร้อมกับนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Bouncy K-Hot Chili Peppers เพลงนี้ได้ทีมงานโปรดักชั่นสัญชาติไทย Art Camp มีส่วนร่วมในการทำอาร์ตให้ด้วย โดยมีการถ่ายทำที่เวิ้งนาครเกษม ย่านการค้าเก่าแก่ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกันกับฉากหลังในเพลงแฮกึมของ Suga บี ที เอส หรือ Agust D ปัจจุบันพื้นที่นี้กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ เอ ดับเบิลยู ซี บริษัทในเครือของเจ้าสัวเจริญ เจริญ สิริวัฒนภักดี ที่ได้พัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของไชน่าทาวน์โครงการนี้ประกอบไปด้วย โรงแรมระดับ Luxury โรงแรมแบบบูติก แบรนด์ Residence หรือคอนโดมิเนียม ที่บริหารโดยแบรนด์โรงแรม Luxury Branded Residence ที่บริหารโดยแบรนด์โรงแรมบูติกและพื้นที่ค้าปลีก โดยมีเจดีย์จีน สูงไม่เกิน แปด ชั้น เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเยาวราช ต่อมาคือสตูดิโอ ลาชาเปล แบงคอก สตูดิโอ และสถานที่จัดงานหรูหรา มีสไตล์ไม่ซ้ำใคร โดยความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรป รองรับได้ทั้งการถ่ายภาพแฟชั่น หรือพรีเวดดิ้ง โดยตั้งอยู่ที่ถนนเทพรักษ์ เขตบางเขน กรุงเทพ เอ็ม วี เพลงไตเติ้ลเพลงใหม่ของมินิอัลบั้ม Bouncy Bouncy K Hot Chili Peppers ยังได้สร้างสถิติใหม่ของวง โดยมียอดวิวครบ สิบ ล้านวิวบน YouTube โดยเวลาเพียงแค่ แปด ชั่วโมง หลังจากที่ปล่อย เอ็ม วี เท่านั้น ซึ่งนับว่าเป็นการทำลายเพลงฮาลาเซียที่ใช้เวลาไป สิบ ชั่วโมง
Wanna know how I can show you right now.
เพลงต่อมา Really Like You ของ GYUBIN เพลงเดบิวต์ของ GYUBIN ในฐานะศิลปินเดี่ยว สาวน้อยเสียงใส วัยมัธยม ชาวเกาหลีใต้ เธอมาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจผ่านเพลง Really Like You ซึ่งได้เลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ โดยนำเสนอจุดท่องเที่ยวหลักๆของภูเก็ต เช่น เมืองเก่าภูเก็ต หาดในหาน ผาหินดำ คาร์นิวัลเมจิก และที่อื่นๆหลายที่ด้วยกัน สำหรับใครที่รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวไหนอีก ก็คอมเมนต์บอกกันได้
I like you 처음 본 순간 I wanna you.
GYUBIN ได้โอกาสเดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่ตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี เลือกปฏิเสธการเดบิวต์เป็นวงไอดอลเพื่อความฝันในการเป็นศิลปินเดี่ยว เธอได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ตั้งแต่ทักษะการร้องเพลงคัฟเวอร์ในฐานะยูทูบเบอร์ชื่อว่า Singer Bin และจากรายการ School Top สิบ ทางช่อง เค บี เอส ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสดใสและรอยยิ้มที่มีเอกลักษณ์ GYUBIN ยังได้เปิดเผยว่าการเดบิวต์เป็นศิลปินโซโล่คือความฝันของเธอตั้งแต่วัยเด็กทำให้เธอนั้นตั้งใจฝึกฝนทั้งการร้องเพลง การเล่นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเปียโนและกีตาร์ รวมถึงการแต่งเพลงตั้งแต่อายุยังน้อย ก่อนการเดบิวต์ด้วยเพลง Really Like You GYUBIN ยังได้มีการปล่อยเพลง Pre-Debut ออกมาก่อน สอง เพลง ซึ่งเธอก็ร่วมงานกับศิลปินชื่อดังที่ได้มาร่วม featuring ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลง Scribble ร่วมงานกับ One Style
시작해 난 네가 하루 종일 날 그렸어.
และเพลง Start to Shine ที่ได้ร่วมงานกับ Gecko จากวง Dynamic Duo
내 맘속에 비추는 You're so fine. 음.
และล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เธอยังได้คัมแบ็กครั้งแรก พร้อมด้วยซิงเกิล Satellite ซึ่งไปถ่ายทำที่ต่างประเทศอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นทวีปยุโรปอย่างประเทศเซอร์เบีย
Love I really like you.
เพลงต่อมา Midas Touch ของ Kiss of Life ในปี สองพันยี่สิบสี่ วง Kiss of Life ได้มีงานแฟนมิทติ้งที่ประเทศไทย Dear Kissy First Fan Meeting in Bangkok ซึ่งจัดวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ณ แจ้งวัฒนะฮอลล์ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็มีการถ่ายทำด้วย โดยได้มีการปล่อยทีเซอร์ Kiss of Life Don't Be Afraid to Love Nutty ที่ถ่ายทำในอาคารจอดรถ พร้อมกับการพูดภาษาไทยของ Nutty
Don't be afraid to love. ถึงแม้จะพังทลาย ความรักที่ไม่มีรสชาติ ไม่มีรูปร่างที่แน่นอน
ต่อมาในทีเซอร์ของเบล มีการถ่ายทำริมถนนฟุตบาทของประเทศไทยอย่างแน่นอน
But you can feel deep inside.
นอกจากจะได้เห็นรถยนต์วิ่งบนท้องถนน ในทีเซอร์นี้เราจะได้เห็นเสาไฟฟ้าที่มาพร้อมกับตู้ไฟโลโก้การ ไฟฟ้าอีกด้วย
Wishing that
ต่อมาทีเซอร์ของจูลี่ เราจะได้เห็นจูลี่วิ่งในทางลาดลงของอาคารจอดรถ ซึ่งด้านหลังจะได้เห็นภาษาไทยอย่างชัดเจน รวมถึงฉากบนตึกดาดฟ้าที่จะเห็นวิวยามค่ำคืน แม้จะเห็นแค่แวบๆสั้นๆ ซึ่งฉากนี้จะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นในคลิป Performance Video และสุดท้ายทีเซอร์ของน้องฮานึน ทีเซอร์นี้จะได้เห็นฮานึนสวมปีกนางฟ้ากับบันไดวนในอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งในชั้นดาดฟ้าเราจะเห็นฉากอาคารสูงในกรุงเทพ โดยตึกที่เห็นได้เด่นชัดก็คือห้างสยามพารากอน ต่อมาวันที่ สาม เมษายน Kiss of Life ก็ได้คัมแบ็กปล่อยซิงเกิลอัลบั้มชุดแรก Midas Touch ซึ่งจะนำไปด้วยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
When I touch you, kiss you, you're gone, realize.
เอ็ม วี เพลง Midas Touch ที่นอกจากจะมีนัตตี้สมาชิกชาวไทยแล้ว ยังได้ยกกองมาถ่ายทำณประเทศไทย พร้อมกับได้ทีมโปรดักชั่นสัญชาติไทย Art Camp มาช่วยสร้างสรรค์ผลงานฉากต่างๆ ให้สมจริงขึ้นมา โดย เอ็ม วี ถ่ายทำในสตูดิโอเป็นส่วนใหญ่ พร้อมกับเล่าเรื่องราวความรักควบคู่คอนเซปต์ตำนานปกรณัมกรีก ซึ่งโปรดักชั่นครั้งนี้ จัดเต็มงานศิลป์ทำได้อย่างดี ราวกับงานของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ Midas Touch เป็นเพลงที่มาพร้อมกับลายเต้นสุดแซ่บพริกสิบเม็ดกับเพลงจังหวะสนุกสนุกให้ feel ไว้แบบยุคต้น สองพัน ของ Britney Spears ซึ่งก่อนจะไปที่เพลงถัดไป เราจะขอเล่าที่มาที่ไปจากการวิเคราะห์ เอ็ม วี ตัวนี้ โดยได้อ้างอิงข้อมูลจากช่อง Art of Julie ปรากฏตัวในบทบาทของ Aphrodite เทพีแห่งความรัก โดดเด่นด้วยรูปหัวใจสีชมพูที่สื่อถึงความรัก ประดับด้วยเปลือกหอย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ของเทพีอโฟรไดต์เทพีที่เกิดมาจากฟองคลื่นแห่งท้องทะเล นัตตี้ปรากฏตัวในบทบาทของอารัคเนหญิงสาวที่ถูกสาปให้กลายเป็นแมงมุม อารัคเนคือหญิงสาวทอผ้าฝีมือดี แถมด้วย skill ปากกล้า จนวันหนึ่งแต่ไปท้าทายแข่งทอผ้ากับเทพีอาธีนา เทพีแห่งยุทธศาสตร์สงคราม ซึ่งบางตำนานก็เล่าว่าเธอได้พ่ายแพ้ จึงถูกสาปให้กลายเป็นแมงมุม แต่บางตำนานก็เล่าว่าเพราะอาธีนาสู้เธอไม่ได้ก็เลยสาปให้เธอกลายเป็นแมงมุมไปสำหรับเพลงนี้สาวแมงมุมจะสื่อถึงการจับกุมหัวใจของผู้ชมที่มาติดกับดักรักของฉันแล้ว เธอหนีไม่พ้นหรอก ต่อมาคือเบลปรากฏตัวในบทบาทของเฮรา ตัวแม่ตัวมัมตัวให้นมบุตรแห่งสวรรค์กรีกยอดเขาโอลิมปัส เฮรา คือเทพีหญิงผู้ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในพี่น้องทั้ง หก ซึ่งเป็นลูกๆของโครนอส และถือเป็นเมียหลวงของเทพซุส ผู้ปกครองโอลิมปัสอีกด้วย เธอขึ้นชื่อเรื่องความขี้หึง และมีสัญลักษณ์คือ ทับทิม รัดเกล้า วัว ดอกลิลลี่ และนกยูง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเบลได้นั่งใส่ชุดสีเขียว มีรูปดวงตาเหมือนหางของนกยูง โดยจะมีหลายช็อตที่โฟกัสไปที่หางนกยูง เหมือนกับการจ้องเข้าไปในดวงตานั่นเอง ต่อมาคือน้องฮานึนที่ได้ปรากฏตัวในบทบาทของไมดัส ตัวเอกของเพลงนี้ เธอเป็นผู้มีมือวิเศษเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นทอง ในตำนานของกษัตริย์ไมดัส เขาคือผู้ที่รับพรที่เหมือนกับคำสาปว่าหากสัมผัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายเป็นทองทั้งหมด จะเห็นได้จากในซีนเสาโรมันสีทอง นอกจากนี้ยังมีซีนที่พอสัมผัสพระเอก เอ็ม วี ร่างกายก็ค่อยๆแข็งด้วยเปลวสีทอง จนกลายเป็นรูปสลักไป แต่สุดท้ายแล้วตามตำนานของกษัตริย์ไมดัส เทพไดโอนิซุส ก็ได้ให้กษัตริย์ไมดัสไปชำระล้างพรที่แม่น้ำและพรวิเศษก็หายไป พร้อมกับทุกสิ่งที่กลับคืนมาดังเดิม ทำให้สามารถกลับมามีชีวิตได้ดังเดิม เช่นเดียวกับในเพลงนั่นเอง และตัวละครสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเมดูซ่าในช่วงท้ายของ เอ็ม วี เพลงนี้ เป็นคอนเซปต์รวมของสาวๆ Kiss of Life เมดูซ่าเป็นสาวอาภัพที่ถูกสาปแช่งให้มีผมเป็นงู และที่สำคัญเมื่อสบตากับใคร คนคนนั้นจะต้องกลายเป็นหิน โดยในเพลงนี้ได้นำมาใช้สื่อแทนเวทมนต์ที่จะทำให้พวกคุณหลงไหลตัวพวกเธอจนร่างกายแข็งไม่สามารถขยับตัวได้
Watch out 순간 변해버린 눈빛 You see I got the Midas touch.
เพลงต่อมา Q and A ของ HyunA เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้โปรดักชันของไทยอย่าง The Airplane ซึ่งเราจะเห็นเครดิตช่วงท้ายของ เอ็ม วี โดยได้มาร่วมสร้างสรรค์ในผลงานของ HyunA สาว K-pop Gen สอง สุดแซ่บที่หลงรักเมืองไทยเป็นอย่างมาก หลังจากที่เธอเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ At Area เธอก็ได้คัมแบ็กอีกครั้งกับผลงานเพลงจากอัลบั้ม Attitude พร้อมกับได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงไตเติ้ล Q and A ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ HyunA เดินทางมาท่องเที่ยวที่ไทยอยู่บ่อยครั้ง และแฟนๆ มีโอกาสได้พบเจอเธอณห้างไอคอนสยาม และสวนจตุจักรรวมถึงตลาดสินค้ามือสอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เธอชื่นชอบ ในครั้งนี้นับเป็นการเริ่มต้นใหม่ในอาชีพกับค่ายเพลงค่ายใหม่ เธอจึงได้เลือกประเทศไทยเป็นสถานที่หลักในการถ่ายทำ เอ็ม วี ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ปล่อยภาพสปอยใน ไอ จี ส่วนตัว เป็นภาพเบื้องหลังการถ่ายทำบริเวณข้างรถบขส สถานีขนส่งสายตะวันออกกรุงเทพ รถทัวร์สีฟ้าขาว สายกรุงเทพศรีราชา ซึ่งฉากแรกของการปล่อยทีเซอร์ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นรถทัวร์บขส เดินลากกระเป๋ากลางแยกแบบตัวมัมให้ feel สาวบ้านนอก มาหาหนุ่มเมืองกรุง ในส่วนฉากอื่นๆ นอกจากห้องพักเก่าสไตล์ไทย และการขี่รถเล่นในเมืองกรุงแล้ว ที่เห็นได้เด่นๆก็คือ ฉากริมแม่น้ำเจ้าพระยา บนสะพานพระพุทธยอดฟ้า หรือสะพานเหล็ก ซึ่งถือว่าเป็นสะพานถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าที่สุดของประเทศไทย ตัวเพลง Q and A เป็นสไตล์ป๊อปผสมผสานแนวเพลง Garage กับ House แบบอังกฤษ ซึ่งได้คู่หู Groovy Room ผู้ก่อตั้งค่าย At Area และ แอล ดี เอ็น Noise มาโปรดิวซ์เพลงนี้ให้ เล่าถึงเรื่องราวความรักแบบไม่ต้องแคร์ใคร มีเพียงแค่ฉันและเธอ แสดงความรักออกมาแล้วมาหาคำตอบกัน เพราะอยากจะรู้ความรู้สึกของเธอว่าเป็นยังไง ช่วยบอกฉันที และล่าสุดก็มีข่าวดีเมื่อ HyunA กับยงจุนฮยอง แฟนหนุ่มของเธอ ได้ประกาศว่ากำลังเตรียมเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
이거란 나를 그냥 해. Watch you do your thing. 너의 모든 게 날 원해. Stop.
เอ็ม วี ต่อมากับอัลบั้ม Armageddon ของ aespa ถือเป็นงานที่ สาม ของโปรดักชั่น Art Camp ในคลิปนี้ หลังจาก เอ็ม วี เพลง Spicy เคยมีฉากที่เยาวราชตลาดชื่อดังในกรุงเทพที่โอติ่งได้เคยพูดถึงไปในคลิปที่แล้ว ในปีนี้สี่สาว aespa จัดเต็มยกกองถ่ายมาถ่ายทำที่ประเทศไทยจริงๆ โดย aespa ได้มีการปล่อย Armageddon Launch Code ของอัลบั้มเต็มชุดแรกของวง Armageddon ออกมาก่อน ซึ่งนอกจากไมล์ทั่วโลกจะตื่นเต้นมากแล้ว แต่ไมล์ชาวไทยก็ตื่นเต้นหนักมากเช่นกัน เพราะว่า Launch Code ของ Armageddon ได้ใช้สถานที่ถ่ายทำณประเทศไทยนี่เอง Armageddon คำนี้ในความหมายที่รู้จักทั่วไปสื่อถึงวันโลกาวินาศวันสุดท้ายของการต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะและอาธรรมในช่วงก่อนวาระสุดท้ายของโลกจะมาถึง ซึ่งเมื่อคอนเซปต์นี้มาผนวกกับจักรวาลกวางยาอันหลุดโลกของ aespa จึงได้เกิดเป็นธีม cyberpunk dystopia ซึ่งสถานที่ในไทยหลาย ๆ ที่ก็เหมาะกับการถ่ายทำแนวนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยสี่สาว aespa ได้เดินทางมาถ่ายทำณซอยเพชรบุรี สามสิบเก้า ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงหนังเก่าอย่างโรงหนังออสการ์และออสการ์อพาร์ตเมนต์สถานที่ที่ถูกถ่ายทำในหนังหลายเรื่องนั่นเอง เพราะว่าฉากนั้นก็ดูคุ้นตามากๆ เช่น เสาไฟ ตึก และกองขยะ อัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเธอครั้งนี้ aespa ได้ comeback พร้อมกับ double title ซึ่งพวกเธอจะปล่อย เอ็ม วี เพลง Supernova ออกมาก่อนในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม โดยเพลงนี้ได้ใช้กรุงเทพปริมณฑลเป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำ เอ็ม วี มีความยาว สาม นาที สามสิบเอ็ด วินาที แต่สามารถคัดซีนแต่ละสถานที่ให้ดูหลากหลาย และน่าค้นหามากๆ ว่าฉากเดี่ยวแต่ละคนได้ถ่ายทำที่ไหนบ้าง ทางด้านฉากของคารีนา leader ของวง มีการถ่ายทำที่อาคาร All Seasons Place บนถนนวิทยุ ย่านลุมพินี โดย เอ็ม วี ตั้งแต่ซีนแรกที่เปิดมา คารีนาร่วงหล่นมาจากท้องฟ้า บนหลังคารถยนต์ ซึ่งสถานที่ตรงนั้นก็คือหน้าอาคาร M Thai Tower หนึ่งในอาคารของ All Seasons Place นั่นเอง มาต่อที่น้องหนาววินเทอร์ เธอได้ถ่ายทำที่ย่านเมืองทองธานี ซึ่งก็คือ เอ็ม ที ที Sports Center สนามกีฬาสาธารณะบริเวณพื้นที่หน้าคอนโดเมืองทอง โซนตึก สี่ ใกล้กับสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ในร่มอย่าง Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเอง ต่อกันที่ G-Cell ที่ได้มาถ่ายทำณลานสกายวอล์กแยกสาทรนราธิวาสหรือที่เรียกกันว่า Skywalk ช่องนนทรีตรงสถานี บี ที เอส ช่องนนทรีประตู สอง ซึ่งถือเป็นพื้นที่สัญจรของบรรดาผู้คนที่ต้องเดินทางด้วยรถไฟฟ้า สุดท้ายคือหนิงหนิง เธอถ่ายทำที่คอนโด ช่องเซลิเซ่ ติวานนท์ในละแวกย่านติวานนท์จังหวัดนนทบุรี ไม่ไกลไม่ไกลจากเมืองทอง เป็นสถานที่ให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส แต่แค่มีอากาศร้อนจนเหงื่อแตกเท่านั้นเอง เพลง Supernova สร้างสรรค์ผลงานโดยนักแต่งเพลงฮิตอย่างเคนชี่ที่ได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงและทำนอง ในเนื้อเพลงบอกเล่าถึงโลกทัศน์ที่ขยับขยายอีกขั้นของ aespa โดยการเปรียบเทียบระหว่างจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เปิดประตูสู่อีกมิติหนึ่งกับ Supernova สื่อถึงจุดเริ่มต้นของการระเบิดครั้งใหญ่ภายในตัวเองผ่านอารมณ์สุดฮิปโดยวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ Supernova ได้ยึดชาร์ตเพลงในระบบ iChart ทั้งแบบเรียลไทม์และประจำวัน รวมถึงชาร์ตของ YouTube Music ทำให้เป็น Perfect All Kill กลายเป็นเพลงที่ทำได้เร็วที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ และเป็นเพลงที่ ห้า ของปี ต่อจาก Love Wins All ของ ไอ ยู บัมยังแกงของ บี บี Fate ของ (G)I-DLE และ Magnetic ของ ILLIT ซึ่ง Supernova ถือเป็นความสำเร็จในการทำ Perfect All Kill ครั้งที่ สอง ของ aespa นับตั้งแต่ทำได้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเพลง Savage และ เอ็ม วี เพลง Supernova ยังได้ไปคว้าถ้วยรายการเพลงได้ถึง แปด ถ้วย แบ่งเป็น หนึ่ง ถ้วยจาก Music Bank สอง ถ้วยจาก M Countdown และ Show Music Call รวมถึงอีก สาม ถ้วยเป็น Triple Crown จากอินกิกาโย และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม aespa ก็ได้ปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก Armageddon อย่างเป็นทางการ พร้อมกับ เอ็ม วี เพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน โดยอัลบั้มนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเคย ทำยอดพรีออเดอร์มากกว่า หนึ่ง ล้านชุด
Nova, Nova, can't stop, hyper, stellar.
เพลงต่อมา ROCKSTAR ของ LISA ผลงานเพลงแรกหลังจากที่ได้เปิดค่ายของตัวเอง LLOUD LISA ก็ได้ปล่อยซิงเกิล ROCKSTAR ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง LLOUD ของ LISA และ อาร์ ซี เอ Records ค่ายเพลงใหญ่จากอเมริกา ROCKSTAR มีการถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ประเทศไทย โดยในซีนที่เยาวราชก็ถูกพูดถึงตั้งแต่มีการปล่อยทีเซอร์ออกมา แม้จะเป็นคลิปตัวอย่างสั้นๆ เพียง สิบ วินาที แต่เพลง ROCKSTAR ก็แสดงถึงความไม่ธรรมดา โดยแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีการถ่ายทำที่อลังการ และทรงพลัง ภาพงานศิลป์แสดงความรู้สึกในเพลงได้อย่างตอบโจทย์ และแสดงให้เห็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วย เอ็ม วี ROCKSTAR ปล่อยออกมาเป็นทางการวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งเพลงนี้ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาที ก็มียอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านครั้งอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเพลงนี้ก็สามารถทำยอดทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย โดยการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนี้เป็นฝีมือการกำกับมิวสิกวิดีโอของ เฮนรี่ สโคฟิลด์ ผู้ที่เคยฝากผลงานให้กับศิลปินดังระดับโลกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น บิลลี่ ไอลิช โรซาเลีย และดูอาลิปา เป็นต้น รวมถึงยังเคยคว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากเวที ยู เค เอ็ม วี เอ ประจำปี สองพันสิบเก้า มาแล้วด้วย ซึ่งเขาสามารถชนะใจแฟนเพลงทั่วโลกอย่างอยู่หมัดทั้งงานภาพ แสง สีเสียง แบบมืออาชีพ โดยเขาได้ร่วมมือกับทีมงานที่เป็นคนไทยเกือบทั้งหมด ซึ่งทุกคนมีความเป็นมืออาชีพ ไม่มีข่าวหรือภาพหลุดออกมาก่อนถึงวันทีเซอร์ปล่อยตัวเลย โดย เอ็ม วี เพลงนี้ถ่ายทำที่ไทยถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถ่ายทำ วัฒนธรรม ชีวิต และผู้คน พร้อมกันนั้น เอ็ม วี เพลงนี้ยังได้จ้างทีมนักเต้นชาวไทย พร้อมรับค่าซ้อมวันละ สามพัน บาท โดยมีครูสอนเต้นจากฝรั่งเศสมาฝึกซ้อมให้ด้วย รวมถึงยังมีการจ้างนักแสดงเอ็กซ์ตร้าชาวไทยในบทบาทต่างๆ มาร่วมแสดงใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วย อีกทั้งบน YouTube ของ เอ็ม วี เพลงนี้ยังได้เปิดเผยรายชื่อทีมงานเบื้องหลังที่ได้ร่วมถ่ายทำทั้งหมดเอาไว้ด้วย สาม โลเคชั่นหลักของ เอ็ม วี ROCKSTAR เริ่มจากถนนเยาวราช เขตสัมพันธวงศ์หนึ่งในถนนท่องเที่ยวยอดนิยม ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของ เอ็ม วี เพลงนี้ เนื่องจากภาพลิซ่ายืนเด่นอยู่กลางถนนยามค่ำคืน ที่ไม่มีแม้แต่รถยนต์หรือผู้คนสัญจร ต่างจากความจริงของถนนเส้นนี้ ที่มักมีการจราจรแน่นหนา และมีผู้คนเดินกันอย่างขวักไขว่ ซึ่งตอนแรกก็มีการเปิดเผยว่าทีมงานปิดถนนถ่ายทำเป็นเวลา สาม วัน ช่วงตีสองถึงตีสามก็จะมีการชี้แจงว่ามีการขออนุญาตในการถ่ายทำดังกล่าว ซึ่งสุดท้ายใช้พื้นที่เพียงแค่หนึ่งวัน ช่วงตีสองถึงตีสามเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยวันดังกล่าวไม่ได้ปิดจราจรทั้งหมด มีช่องพิเศษให้รถสัญจรหนึ่งช่อง และขณะถ่ายทำผู้คนสามารถใช้ทางเท้าเข้าร้านสะดวกซื้อได้ตามปกติ มีเพียงกั้นบริเวณที่ถ่ายทำเท่านั้น ถนนเยาวราชขึ้นชื่อว่าเป็นถนนมังกรของกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาหลากหลายสัญชาติ เพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยจีนที่มีมาอย่างดั้งเดิมของประเทศไทย นอกจากนี้แล้วเยาวราชยังเป็นถนนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารสตรีทฟู้ดให้เลือกรับประทานได้อย่างหลากหลาย จึงไม่แปลกใจที่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสาย แน่นอนว่าการถ่ายทำ เอ็ม วี ROCKSTAR ของลิซ่า ณ เยาวราชแห่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวได้เดินมาตามรอยกันเพียบ เป็นแรงกระเพื่อมในการผลักดันและสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้กลับมาคึกครื้นได้อีกครั้ง โดยใน เอ็ม วี ได้เปิดเผยเห็นร้านค้าดังๆ ที่เด่นสุดก็คือ เท็กซัสสุกี้ สุราเชียงชุนซัวเถา ห้างทองโซเซ่งเฮง นอกจากนี้ยังมีซีนที่ผู้ชายสามคนนั่งอยู่ร้านสัก ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของไทยอีกหนึ่งอย่างในสายตานักท่องเที่ยวเช่นกัน สถานที่ต่อมาโรงหนังออสการ์ ซอยเพชรบุรี สามสิบเก้า ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เขตราชเทวี โรงหนังออสการ์เดิมทีเป็นโรงหนังเก่าของชาวกรุงเทพ ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ร้าง และกลายเป็นโลเคชั่นที่กองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศเลือกใช้ รวมถึงวง aespa ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ด้วย แม้จะเป็นพื้นที่ร้าง แต่ยังมีผู้คนสัญจรไปมา เพราะมีร้านอาหารสตรีทฟู้ด ร้านอาหารรถเข็นมากมาย ตั้งอยู่หน้าอาคาร รวมถึงโรงหนังออสการ์ยังเป็นที่นิยมสำหรับผู้คนที่ชอบการถ่ายภาพ โรงหนังออสการ์กลายเป็นหนึ่งในโลเคชั่นขึ้นหิ้งสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์มากมาย ตัวอย่างเช่น เก๋าเก๋าและบุปผาราตรีเป็นต้น โดยบรรยากาศที่สามารถจัดแสงสีไฟได้หลากหลายอารมณ์ ไม่แปลกใจเลยว่าโลเคชั่นนี้จะได้แสดงให้เห็นบรรยากาศความเป็น ROCKSTAR ของลิซ่าในเพลงนี้มากขึ้น ฉากบันไดเลื่อนของโรงหนัง หลายคนเข้าใจผิดว่านี่คือห้าง New World หรือห้างบางลำพู แต่แท้จริงแล้วคือบันไดในตำนานของโรงหนังออสการ์นั่นเอง โดยปรับให้เห็นในรูปแบบใหม่ โดย เอ็ม วี จะเห็นว่าลิซ่าได้ร้องและเต้นระเบิดความมันอย่างสุดพลัง รวมถึงในฉากรถฮาร์เลย์ที่หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มรถฮาร์เลย์ได้ออกมาเปิดใจว่าเมื่อเห็นลิซ่าแล้วหน้าชาทันทีทำอะไรก็ยอม ภายใน เอ็ม วี จะเห็นรถตุกๆ ที่ถือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองสำหรับชาวกรุงเทพ นอกจากนี้สาวที่ร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนี้ยังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เพราะเธอคือชินนี่ ชินรวดี ปัญญารัศกุล มิสทรานส์ที่โด่งดังใน TikTok รวมถึงหมอบรูซ คาชิสรา ศรีดาโคตร เจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง มิสทิฟฟานี่ ครั้งที่ ยี่สิบห้า ดีกรีปริญญาตรี สาขาแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันเป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป และนักเพศวิทยาคลินิก รวมถึงได้เป็นแพทย์คนแรกที่คว้ารางวัลของเวทีมิสทิฟฟานี่ สถานที่สุดท้ายใน เอ็ม วี คือมนตรีสตูดิโอ เขตบางกะปิ สตูดิโอยอดนิยมของกองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ ที่หลายคนต่างสงสัย และไม่มีการเปิดเผยออกมา โดยในคลิปเบื้องหลัง ฉากเต้นชุดสีเงินเมทัลลิก ได้เปิดให้เห็นว่าถ่ายทำที่มนตรีสตูดิโอ โดยมีชอนแบงค์เฮด choreographer เป็นผู้ดูแล และสร้างเสียงฮือฮาเบื้องหลังการซ้อมเต้นที่ลิซ่าได้เปิดหน้าสดโชว์ความสวย ทั้งไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า มนตรีสตูดิโอเคยมีทั้งละคร ภาพยนตร์ คอนเสิร์ต มาถ่ายทำ นับครั้งไม่ถ้วน โดยข้อมูลจาก Data for Thai ระบุไว้ว่าบริษัทมนตรีสตูดิโอจำกัดประกอบธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ให้บริการด้านการเช่า และการดำเนินการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของตนเอง หรือเช่าจากผู้อื่นที่ไม่ใช่ เพื่อเป็นที่พักอาศัย วันที่จดทะเบียน สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ดำเนินกิจการจนถึงปัจจุบันโดยทุนจดทะเบียน สามสิบ ล้านบาท ที เอฟ โอ Thailand Film Office ในฐานะหน่วยงานพิจารณาอนุญาตถ่ายทำได้กล่าวไว้ว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่ปรากฏตัวใน เอ็ม วี ของศิลปินชาวไทยที่โด่งดังระดับโลก จะทำให้เกิดกระแสตามรอยสถานที่ถ่ายทำอันจะก่อให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว สามารถสร้างงานให้กับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการเป็นเมืองท่องเที่ยว และสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลกต่อไป
Is that hype, hype, baby? I'm a rock star.
เพลงสุดท้าย Klaxon ของ (G)I-DLE เพลงล่าสุดของ ห้า สาวจากยอจา (G)I-DLE โซยอน มิยอน มินนี่ อูกี และชูฮวา ได้ยกกองมาถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ประเทศไทย บ้านเกิดของมินนี่ กับซิงเกิลใหม่อย่าง Klaxon ซึ่งเป็นเพลงไตเติลจากมินิอัลบั้มชุดที่ เจ็ด I Swear หลังจากปล่อยทีเซอร์ หนึ่ง และ สอง ออกมา แฟนๆ ก็ตื่นเต้นกันมาก โดยเฉพาะ Neverland ชาวไทย ที่ตามหากันว่า เอ็ม วี เพลงนี้ถ่ายทำที่ไหน ในทีเซอร์ หนึ่ง ถ่ายทำณเมืองทองธานี โซนที่ติ่งสายคอนเสิร์ตคุ้นเคยกันอย่างดี โดยบริเวณที่ถ่ายทำคืออาคารไคตักนาริตะทาวเวอร์ ตั้งอยู่ใกล้กับสี่แยกถนนป๊อปปูล่า โดยบริเวณนั้นเป็นสำนักงานและออฟฟิศต่างๆ แต่ทีมงานและวง (G)I-DLE ได้ทำการเปลี่ยนสถานที่ตรงนั้นให้กลายเป็นถนนสุดฮอตได้ในพริบตา วันที่ แปด กรกฎาคม ส สองพันยี่สิบสี่ (G)I-DLE ก็ได้คัมแบ็กอย่างเป็นทางการโดยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ เจ็ด I Swear พร้อมกับ เอ็ม วี เพลงไตเติ้ล Klaxon
Hun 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 hun. Do hit the klaxon. Hun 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 hun.
ด้วยความเป็นเพลงฮอตรับซัมเมอร์ (G)I-DLE ยกกองมาถ่ายทำถึงประเทศไทยแบบจัดเต็มหลากหลายโลเคชั่น ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนจังหวัดราชบุรี ถ่ายทำที่ย่านรังสิต และรวมถึงทะเลพัทยา หาดจอมเทียน ต้องบอกเลยว่า (G)I-DLE รอบนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าแดดเมืองไทยจริงๆ เพลง Klaxon สื่อถึงความรู้สึกของคนที่ตกหลุมรัก โดยใช้เสียงของแตรรถเป็นตัวแทน การที่แตรรถดังขึ้นเพื่อบอกความรู้สึกมีความรู้สึกของซัมเมอร์ที่ชัดเจน มินนี่ได้บอกถึงมิวสิกวิดีโอที่มีฉากเต้นบนรถมีบรรยากาศเหมือน musical ด้านชูฮวาได้เล่าถึงเบื้องหลังการถ่ายทำในประเทศไทยว่าแม้ว่าจะมีความร้อน แต่ทุกคนทุ่มเทอย่างเต็มที่ สาวๆ (G)I-DLE ได้โชว์ท่าเต้นของเพลง Klaxon ซึ่งมีการโบกมือเหมือนคลื่นทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นเข้ากับเพลง โดยโซยอนได้เรียกท่าเต้นนี้ว่าท่าเต้นชินจัง นอกจากการปล่อยอัลบั้มใหม่แล้ว (G)I-DLE ยังมีแผนจัด World Tour สองพันยี่สิบสี่ (G)I-DLE World Tour Idol ที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม ณ กรุงโซล และเดินทางไปยัง สิบสี่ เมืองทั่วโลก ซึ่งมินนี่ก็กล่าวถึงความรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้พบกับแฟนๆ จากทั่วโลกในปีนี้ด้วย
Honk, honk, hit the klaxon.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอเพลง K-pop ที่เคยมาถ่ายทำในประเทศไทย ถือว่าเป็นหนึ่งปีทองของวงการโปรดักชันและโลเคชันเมืองไทยจริงๆ เพราะในปีนี้เราได้เห็นหลากหลาย เอ็ม วี ของ K-pop ที่บินมาถ่ายทำถึงประเทศไทย ทั้งนอกสถานที่ตามสถานที่ท่องเที่ยวและในสตูดิโอสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมา ชอบ เอ็ม วี เพลงไหน คอมเมนต์บอกเรากันได้ หากมีผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางติดตามของเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง